การฝึกนั่งสมาธิ เป็นหนึ่งในการสั่งสมบุญที่จะนำความสุขมาให้เราทุกคนนะคะ สมาธิมีประโยชน์ต่อกายและใจ ระหว่างที่เรานั่งสมาธิ เราจะกำหนดลมหายใจเข้าออก ใจเราที่ซุกซนเหมือนลิง คิดถึงเรื่องราวต่างๆ 108 ประการ จะค่อยๆกลับมาที่กายของเรา เราจะค่อยๆละวางจากความคิด รัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง เมื่อเรารู้สึกว่างเปล่า เรามีสมาธิ
ผู้สงบใจได้ ย่อมอยู่เป็นสุข พุทธศาสนสุภาษิต หากเรามีความทุกข์อยู่ในใจ และรุ่มร้อน